สิขอบรรยายเรื่องอยากเครื่องใจอ่านผู้อ่านกะโยมือ ยกนิทานขึ้นก้าวอ่าง บ่เดาร้นแต่อย่างใด ธรรมบทบอกไว้ในท่านเก่าประถมมาเป็นภาษาสิงหนกะก็มาจนไพ่ซอย ไฟนี่ปัญญาหน่อยการเลี้ยงกาบ่เก่งบ่แม่นเสียงบ่แม่นส่วนแต่เขียนแต้มผู้เพื่อนชน เริ่มแรกคนองค์เอกสัพพัญญูผู้เป็นผู้สอนคุณทั้งโมอินพุ่มฟาง พระธรรมทรงแย้มอานนท์เอ้ยเลยทูลบาทนี้ยังเกิดขึ้นกับตอนนี้พระพี่เอ้ย หรือแม่โลกสิบินแผ่นดินปันเกิดคนตายหรือสิมีเท่าใดบอกอานนท์ให้พ่อห่วง เขานั้นสัพพัญญูเจ้าเทศนาสอนปวดยกเขาปวดผู้สร้างดอกมาอ้างบอกแก่สงฆ์ วัฏฏะ วัฏจักรคือขอบตรงมดแดงไตในวงกลมวัฏจักรของคุณกระดังเดียวกันนานาม ว่ามีวันหยุดนิ่ง คือนิพพานวันผมบัวงามสังขารควงก็ควงตายแล้วก็บ่เศร้าวันเกิดเพราะไอ้หมู่เจ้าก็ต้องมีแก่ชราการในสงสารคุณเฮาก็แก่เหมือดสลายเกียงงามบ่มีไผเหลือเสียงบ่มีไผก็ตามสร้างอันว่าควยสร้างมาก็ยังเขาดอกแก่เป็นอารมณ์ลืมบ่มีไผเรียกเวียนมันเป็นเรื่องของสังขารบ่ทันนั้นก็คงตายก็ดังเดียวกันนานานพระจอมธรรมแสดงเรื่องสังขารมันบ่เที่ยงอานิจจังมันเที่ยงคอยบ่มีแล้วสิเที่ยงสันนามสาระทุกวานั้นห้อยยางอยู่ในกายทุกทั้งตาทุกทั้งหูจมูกตาทั้งลิ้นนามบ่มีทั้งที่สิ้น มันหมุนเวียนประมาเปลี่ยนใครอยากสิ้นทุกนั้นให้หันหน้าต่อนิพพาน ถ้าเขาขอบอกว่าข้านหนทางเที่ยวนั้นมีถึงได้แก่หนทางเดินไปสู่นิพพานกว้างบ่มีแล้วมากกว้างผู้เขากว้างบ่ตันกว้างงามน้ำกัดเล็บน้ำกัดพ้องกับพ้องกันกว้างหน้าบอนสิเดือ บ่ได้ขึ้น โคกเยือนให้ลาเมื่อยทั้งขา อัดถังที่โกมาข้าขอแนะนำผงเจ้า เป็นหนทางเดินเข้าไปนิพพานไปได้ง่ายอันยิ่งสายกะเหตุใดประสงค์เจ้าแห่งเหตุดี ทางแปดเส้นว่านี้เป็นที่อัศจรรย์อย่าโศกันโศกีกันเหตุดีจังไปได้ อย่ามีความหวังใหม่ถือวินัยกรรมลวง มนุษย์ในโลกกว้างทำได้ดอกสู่คน ส่วนพ่อต้นแม่ต้นผู้เพิ่นอยู่ดักห้องเฮือน อยากสิไปพระนิพพานแต่อย่าลืมศีลแก้ว ศีลเป็นแล้วดีได้ บ่เป็นไผกับผู้อื่นส่วนเจ้า ส่วนเจ้ากะดังมันไผหายกะห่างกาย ส่วนผู้ทำบาปให้แม่นสิบวชจะเสียการนะยังเป็นท่านว่าเป็นพระส่วนวินัยบ่มีตุมมาเอาผ้าเหลืองมาหุ้มโกนหัวกินข้าวบาทหาแต่เงินบ่หูมีแล้วกะบ่ทานแนะนำพวกหมู่บ้านหมู่ท่านแน่จะเป็นบัวนะบาทมาโตยาผู้บัดบ่ท่านบ่ดีดีบ่ดีก็เก็บไว้จนเป็นให้เป็นหมอดลวง ตัวเอ็มโกดังอังหวังผู้ใดต้องเกิดเรื่องการเรื่องพระไปทำจังสันบ่ได้ผ่านการศึกษาบ่นำพระทางวินัยส่วนไฟนั้นเผาเนื้อ มีแต่เสียบ่มีได้ไฟมาไล่ที่เกียจจวนแนะนำคนนั้นได้ตัวแต่ตัวนั้นบ่เฮ็ดดี บวชเข้ามาจังสีบวชเข้ามาว่านี่มีสองอย่างทางเจริญ ได้แก่การศึกษา ได้แก่การศึกษาแล้วจังสอนดอกเราเสือ บ่มีเสียกันได้เจริญดีพุทธศาสตร์สิสามารถช่วยแก่คนได้ หัวสู่อบาย ธุระสองขอให้ผู้ไว้บ้างหลีกจากหมู่ภาวนา ข้ามพาลาผงเกียนกะมูตันหายจิตใจเขาก็ฝันฝ่ายถึงนิพพานเป็นที่อยู่พระสัมมารอบรวม สอนไว้ให้ใครควรส่วนพระสงฆ์ล้วนล้วนในสี่สองข้างไป พระจึงไขว่าจะบอกอานนท์ถามไว้ อานนท์เอ้ ยแม่นไข่ไข่ประตูแย้มให้มองเห็นนรกใหญ่ ไผทำกรรมชั่วซาสิไปได้ดอกไม้หลายเทวทัตโหดร้ายหมู่บ่อานนท์เอ้ยอีกเจ็ดวันพระสุธาสิสู่เอาเมื่อเพื่อนพระสุธามาคืนสิกลายเป็นปากกองงานพยากรรมสิแลนก่อนเห็นน้ำว่าแม่นดีน้ำเทวทัตเทวทัตสิสิ้นสังขารลวงว่าคือไผ แผ่นดินนามาพันไม้ว่าฮับเอาคุณสว่างหัวรวมตัวของข้ากะถาเฮาก็หลายเทื่อ ใส่ให้คนกินข้าก็หลายครั้งมูทะลุ ทั้งเราปล่อยให้สร้างโตใหญ่มาทำไรหวังให้เฮาตาถาตายแผ่นดินบ่ทนได้ นอนอารุณ นอนอารุณพวงมา ไม่ครับว่ามันหน่อยอยู่เออ มันตอบยังทันได้แล้วเว้ย เทวทานชั่วซาคึงหินลานในแลนเตียงแต่ว่าในครั้งนั้นมันบอกคาดให้ถึงตายอานนท์เอ้ยแต่ว่าไพ่รุ่นมาก็ควรให้ส่งมางามเป็นหนทางให้ไปห่วงอเวจีคนเดียวบ่งามหาผู้เสียงบ่ได้กำให้นั่นก็มาเทวทัตตัวสาแผ่นดินสูบให้ถึงตายพระสัมมาบรรยายให้พระสงฆ์ฟังแจ้ง พอแสดงจบแล้วพระสงฆ์ได้กราบได้ก้มกราบทูลมุคนสาเพื่องไปค่อยตาว่าเบิ่งสมหกราตรีล้วนมุมในคำเกียรติไก่หนีสัตว์มีวันขึ้นในดวงมาถึงแล้ว บุญมุคนแซวเว้าที่เป็นจริงกันหรือบ่ ขันแน่เห็นต่อหน้าสิย้อนย้อนออกมาดี ประชาชนอยู่นิ่งเสียรอเบิ่งพยากรณ์บ่ได้ไปใส่มาอ้างออกกันจนแน่นอนตั้งหลานแสนหลายล้านมาคอยดูวัดใหญ่เทวทัตป่วยไข้ลูกศิษย์ได้ซอยหามหามจากกำปาใหญ่สิงขอนพระเพื่อสิมาขอพรศาสดาองค์ลำพอจะมาถึงกำแดนธรรมเมรุราชลูกศิษย์ฟังแก้ไว้พอจวนใจศาสดา เทวทัตตัวซา ขาย้อนกระลุงดินบ่ทันดูนบ่ทันความส่วนดินก็เป็นน้ำกำที่ตามถึงขันดินแข็งเป็นดินอ่อนเปลี่ยนดินถมหับไว้ถึงพื้นเจ้าแก่ลุงพยากรรมอยู่ทนนรกใหญ่ว่าถึงขาพระสุธานาถูกเอาไปจ่อยบ่พาเขาก็เลยลอย มรณะเจ้ารถสวม ฝูงคนกว่ายันยานบัดเห็นแล้ว นายสะอางกัน โอ้ยมันฟังบ่ไหว ตั้งแต่ไทยไม่ได้เสียง บ่บ่บ่ได้ เอาถวายไป